สวัสดีค่ะ วันนี้คุณลุยจะทำแกงอ่อมหอยจุ๊บ แกงอ่อมหอยขมนะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บใบชะพูกับ ต้นหอม ไปทำกับข้าวกันค่ะ นี่ใบชะพู เราตัดมันออกนะคะ เพื่อให้เขาแตกใหม่ นี่ พอได้เก็บอยู่นะคะ เยอะเลยเนี่ยแถวนี้ นี่ ได้แล้วค่ะ ใบชะพู เอาไว้ก่อน เราไปเก็บต้นหอมกัน อันนี้คือต้นหอมค่ะ เราจะเก็บต้นหอมไปใส่แกงอ่อมหอยกันนะคะ มาเลย เราจะขอแบ่งในกระถางที่เขามีสามกอนะคะ แบ่งออกให้มันเหลือแค่สองกอ โอ้งามมากเลยค่ะ เอากระถางนี้นะคะ มีสามกอ ขอหนึ่งกอนะคะ อันนี้ ขอหนึ่งกอนะคะ โอ้เยอะแล้วค่ะ ครบแล้วค่ะ ต้นหอมของคุณหลุยงามมาก เรามาเริ่มทำแกงอ่อมหอยขมกันนะคะ นี่มาดูวัตถุดิบกันค่ะ ตะไคร้ พริกสดพริกแห้งนะคะ กระเทียมแล้วก็หอมแดง อันนี้ก็จะเป็นผักที่เราจะใช้แกงอ่อมนะคะ อันนี้ต้นหอมปลูกเอง ใบชะพูปลูกเอง แล้วก็ ผักชี ผักชีลาว แล้วก็พระเอกก็คือหอยขมค่ะขั้นตอนแรก โขลกเครื่องทั้งหมดรวมกันเลยค่ะ โขลกเลยค่ะ โขลกให้เข้ากัน เอาพอหยาบนะคะ เอาความแหลก ประมาณแค่นี้พอนะคะ ไม่ต้องแหลกมาก เสร็จแล้วเราก็ใส่ข้าวเบือค่ะ อันนี้คือข้าวเบือนะคะ ข้าวเบือก็คือข้าวแช่น้ำนะคะ จะเป็นข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าก็ได้นะคะ สรรพคุณของข้าวเบือก็คือจะทำให้น้ำมันเข้มข้นเหนียวเหนียวหน่อยหนึ่งนะคะ โขลกเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ โขลกละเอียดเรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยแล้วก็มาเตรียมผักกันค่ะ หั่นผักกันเลย คราวนี้เราก็มาหั่น ใบชะพูกันนะคะ